สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน พบกันวันนี้ก็จะกลายเป็นขนมที่ใกล้สารทจีนนะคะเพื่อนๆ จะชวนทำขนมเข่งที่มีไส้นะคะ ไส้นี้ทำจากไส้ถั่วที่เราทำขนมเทียนนั่นนะคะ แต่ไม่ใส่หมูนะ ไม่ใส่หมูค่ะ ก็คือผัดสามเกลือแล้วเราก็ นึ่งถั่วแล้วก็บดแล้วก็ลงไปผัด ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ผัดให้เข้าที่แล้วก็มีหอมเจียวใส่ลงไป ผัดจนได้เนื้อเนียนละเอียดดีแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนไว้อย่างนี้นะคะ ปั้นเป็นเม็ดๆไว้อย่างนี้เท่ากับ อยู่ที่กระทงนะ ถ้ากระทงใหญ่เราก็ใหญ่หน่อยนะ ของเราเป็นกระทงเล็กนะคะเพื่อนๆ ของเราจะใช้กระทงเล็ก แล้วทีนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีว่าทำยังไงเพื่อ เวลานึ่งแล้ว หน้าขนมเราจะไม่แตกออกมา หมายถึงจะมีไส้อยู่ข้างในที่สวยงามและไม่แตก เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เตรียมกระทงทาน้ำมันไว้นะคะ ทำไส้ไว้แล้วก็ปั้นเป็นเม็ดอย่างนี้ก่อน สามเกลือก็คือกระเทียมรากผักชีพริกไทยดำนั่นแหละค่ะโขลกรวมกันละเอียดแล้วก็เจียวหอมแดงใส่ลงไปนะคะ ผัดใส่น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลปิ๊บจะทำให้ชุ่มคอไม่หวานแหลม แล้วก็ตัดด้วยเกลือนิดหน่อย ผัดให้ได้ที่ดีแล้วก็ปั้นเป็นลูกๆไว้อย่างนี้ค่ะ แป้งก็จะใช้เพียงข้าวเหนียวอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ อันดับแรก อ่างผสมนะคะหาที่เราถนัดใบพอดีพอดี มือล้างสะอาดเราไม่ขอใส่ถุงมือนะเราขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะเราไม่ถนัดนะ เนื้อแป้งเนียนหรือไม่อะไรหรือไม่มันอยู่ที่มือเราสัมผัสขอแต่เพียงคุณล้างสะอาดตัดเล็บให้เกลี้ยงแล้วก็โอเคละ เกลี้ยงละ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ปริมาณดูที่ปริมาณเยอะน้อยไม่เป็นไรเราทำกระทงเพิ่มได้ อย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะทำ ห่อไส้ก่อนนะมันต้องห่อไส้ก่อนเราก็จะใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ มือล้างสะอาดตัดเล็บให้เกลี้ยง ขัดสะอาดดีแล้วเราถึงจะมา นวดแป้งนะคะ ถนัดใส่ถุงมือก็ใส่ถุงมือไปค่ะ เราอย่างนี้ดีกว่านะไหว้เจ้านะไหว้พระไหว้เจ้า น้ำอุ่นๆนะคะเพื่อนๆน้ำอย่าร้อน น้ำใช้น้ำอุ่นแล้วเราจะนวดได้ง่ายค่ะ น้ำอุ่นแค่ไหนแค่เราจับได้ นิดหน่อยก่อน ค่อยๆใส่ไปค่ะทยอยใส่ค่อยๆใส่ทีละหน่อยนวดไปทีละหน่อย ในแป้งห่อนี้จะมีเพียงน้ำตาลเท่านั้นค่ะน้ำตาลทรายเล็กเล็กน้อยนะเพื่อนๆ ต่อนะคะพอเราห่อไส้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวนี้พักไว้ก่อน ใช้ผ้าปิดไว้ก่อนนะคะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้หน้าขนมเราแห้ง แล้วเรามาต่อแป้งตัวนี้ค่ะ แป้งที่เมื่อกี้เราเอาไปห่อไส้นะ ต่อนะคะ เพื่อนๆต้องการจะให้ออกมาเป็นเตยเป็นกลิ่นเตยก็โม่เตยค่ะดูใบเตยที่สีเขียวๆเข้มๆหน่อย อยู่ที่ปริมาณแป้งนะอย่าใส่เยอะจนเกินนะคะเดี๋ยวจะขมนะคะ โม่ออกมาแล้วก็กรองบีบเอาน้ำเตยมาทำแทนแต่วันนี้เราจะใช้เป็น เหมือนขนมเข่งโบราณนะคะขนมเข่งจีนโบราณเนาะเขาจะใช้เป็นโอทึงเป็นโอทึง โอทึงในที่นี้มันเป็นน้ำตาลดำนะ เป็นสีออกดำๆหน่อยนะคะ แต่มันหาไม่ได้ก็ต้องเป็นใช้น้ำตาลที่เราใส่ในเต่าหวยอะค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะแบบนี้ เหมือนที่เราเอาไปใส่ในเต่าหวยภาษาจีนก็จะเรียกว่าโอทึง ถ้าไปซื้อก็บอกเขาว่าน้ำตาลทรายแดงอย่างนี้ค่ะน้ำตาลทรายแดงอย่างเงี้ยนะคะ ในนี้เมื่อกี้เรามีน้ำตาลทรายขาวบ้างเล็กน้อยก่อนที่เราจะเอาไปห่อไส้เนาะ กลัวหวานเกินก็ค่อยๆผสมค่อยๆชิมไปค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูความข้นของแป้งที่เราจะเอาไปหยอดขนมเข่งนะคะ น้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆนวดด้วยน้ำอุ่นนะ แบบนี้ง่ายค่ะง่ายแล้วก็ ออกมาสวย ส่วนสีด้านนอกก็แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆชอบจะให้เป็นอัญชันก็เอาน้ำอัญชันมาหยดมะนาวลงไปนิดนึงเพื่อให้ได้ดอกอัญชันเข้มๆเพื่อให้สีของอัญชันเข้มๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เอามาทำขนมเข่งนี้แหละ แต่เราก็จะขอใช้เป็นสูตรโบราณเนาะสมัยก่อนนี้การทำขนมเข่งก็จะมีเพียงน้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะคะ น้ำตาลปี๊บกับ แป้งข้าวเหนียวที่แช่ข้ามคืนแล้วก็มาโม่แขวนไว้ในถุงแป้งสมัยก่อนจะเป็นถุงแป้งเป็นผ้าเนาะ ทับด้วยโม่สมัยก่อนนั้นโม่ด้วยโม่หินนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะแป้ง เป็นเส้นอย่างเงี้ยนะคะแป้งเป็นเส้นเหนียวๆเหมือนเราจะ เทียบว่าอะไรดีนะ เป็นเส้นเหนียวๆอย่างนี้เป็นเส้นไม่ขาดนะคะเป็นเส้น แต่ต้องน้ำตาลต้องยีให้หายนะ น้ำตาลที่เป็นเม็ดๆนี้เราจะต้องยีให้หมดเลยค่ะให้หมดน้ำตาลเลย แล้วเรามาหยอดหน้าขนมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนสุกนะ เราหยอดก่อนนะ เสร็จแล้วย้ายลงไหซึ้งเลยค่ะเพื่อน เสร็จแล้วหน้าขนมนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะยกขึ้นนึ่งนะ ดูก่อนนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็คือไม้ลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ ไม้ลูกชิ้นหรือตะเกียบก็ได้ แตะออก หน้าขนมเราก็จะสวย ก็จะมีเป็นฟองอากาศเม็ดๆ แตะสักนิดๆค่ะ หน้าขนมเข่งออกมาแล้วจะเรียบ เตานู้นหรอกค่ะ นึ่งไว้แล้ว ไปนึ่งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนสุกนะ
เรียบไหมคะ แบบนี้จะหน้าเรียบมาก แล้วจะไม่มีไส้โผล่ออกมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าขนมเข่งอะไรมีไส้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราทำมีไส้มั่ง ไม่มีไส้มั่ง มีไส้เราก็แต้มสีที่มันไม่เหมือนกันสิคะ สวยมากเพื่อนๆ เงามากค่ะ ตักไว้แล้วจะนิ่มอย่างนี้ค่ะ นิ่มอย่างนี้เลย